สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องข้าวหอมเอวา Family ขณะนี้เป็นเวลาเก้าโมงเช้า ตอนเช้าจะอากาศเย็นนิดหน่อย แต่พอสายมาก็จะร้อน คิดถึงอากาศบนดอยจังหวัดน่านจังเลยค่ะ ตอนนี้คงจะหนาวแล้ว และบรรยากาศคงจะดีมากเลยค่ะ ถ้ากลับน่านจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดของพ่อค่ะ ก็เลยพาไปซื้อของนอกบ้าน เมื่อได้ออกบ้าน น้องเอวาก็จะดีใจประมาณนี้ค่ะ ซื้อของเสร็จแล้วก็กลับมาวาดรูปต่อ มาดูความตั้งใจของน้องเอวา ระบายสีกันนะคะ น้องเอวาจะค่อยๆระบายสี เพื่อไม่ให้ออกนอกเส้น ทำบ้างเล่นบ้างตามประสาของน้องค่ะ ไปดูด้วยกันยาวๆเลยค่ะ ระบายสีเสร็จแล้ว อาบน้ำแต่งตัว เข้านอนกันค่ะ
ตุน จะอาบน้ำแมว
มีความอยากเป็นแมวแล้วหนึ่ง
ลูก
ท้ายแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ
แม่
เจอกันใหม่คลิปต่อไป บ๊ายบาย
อืม